เวลาเราจะเขียนแบบใหม่เราต้องเปิดไฟล์ใช่ไหมครับ ก็ปกติก็จะเปิดที่ new file ที่นี่กัน จากนั้นก็เลือก ACAD ISO ซึ่ง ACAD ISO เนี่ยก็คือจะเป็นหน่วยเมตริก จะเป็นมิลลิเมตรเซนติเมตร เมตร กิโลเมตร อะไรก็แล้วแต่ แต่ในนี้จะมีกรอบแบบ คุณต้องเอากรอบแบบมาใส่ทีหลังทุกครั้ง ซึ่งมันสร้างความยากลำบาก และชีวิตคุณจะดีขึ้นถ้าเกิดว่าคุณทำ drawing template เก็บไว้ทำแค่ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต จากนั้นกด Open เขาก็จะมาพร้อมกรอบแบบและขนาดกระดาษที่คุณได้ set up เอาไว้นั่นเอง ถ้าคิดว่าใช่ตามไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับ คุณต้องมีกรอบแบบอยู่แล้วนะครับ โดยที่กรอบแบบของคุณจะต้องเป็นขนาด 1 ต่อ 1มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้คุณสามารถพิมพ์ unit นะครับ un แล้ว enter จากนั้นเราสามารถเช็คได้ว่า drawing unit นี้ insertion scale ที่ใช้เป็นอะไรนั่นเองนะครับ พอเป็นมิลลิเมตรแล้วทีนี้มาตรวจสอบใน drawing กันนะครับ ผมพิมพ์ z enter นะครับ จากนั้นครอบมาแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง di พิมพ์ di enter คือคำสั่ง distance เพื่อเช็คระยะกระดาษ A3 ตัวนี้ว่าถูกต้องหรือไม่ในการคลิก 1 ลากมานะครับ ตรงนี้เขาจะบอกระยะว่า 297 นะครับ จากนั้นผมลงมาที่ด้านล่างตัวนี้นะครับ 2420 ถูกต้องนะครับ ตัวนี้เป็นหน่วยมิลลิเมตรกรอบข้อมูลต่างๆ พร้อมใช้งานแล้วที่เหลือก็เพียงแค่ครอบไปนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่clipboard เลือก Copy นะครับ หรือ Ctrl C ซึ่งเป็นการ Copy ข้ามไฟล์นะครับ ซึ่ง CO ใน CAD จะเป็น Copy Selection Copy ระหว่างในไฟล์เท่านั้นนะครับ จากนั้นสิ่งที่ทำต่อมาก็คือเราต้องมา new ไฟล์ใหม่ที่นี่ จากนั้นเลือกเป็น ACAD ISO เหมือนที่เคยทำกันทุกครั้ง ทีนี้กด Open นะครับ ทีนี้กระดาษในกรอบแบบตรงนี้นะครับ Model Space มีหน้าที่วาด แต่ว่าถ้าเกิดเราจะจัดกรอบกระดาษเราจะมาที่ Layout นะครับ โดยที่มี 2 Layout เอาทิ้งไปตัวหนึ่ง เอาแล้ว 2 ทิ้งไปโดยการคลิกแล้วคลิกขวานะครับ เลือก Delete แล้วก็กดโอเคไป ส่วน Layout 1 Double Click นะครับ เข้าไปแบบนี้แก้ไขข้อความเป็น A3 จากนั้นลบ Viewport ตัวนี้ออกไปนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่อง Viewport เนาะ ลบออกไป จากนั้นนะครับ ก็เอากระดาษมาวางโดยการ Ctrl V คลิกนะครับ ทีนี้จริงๆมันจะวางแบบนี้ไม่ได้นะครับ วางแบบตามอำเภอใจไม่ได้ มันจะมีข้อกำหนดจุดของ origin x y อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุด x 0 y 0นะครับ วิธีการหาก็คือใช้คำสั่ง line นะครับ คลิกนะครับ ไม่มีครบ toolbar ตัวนี้ก็ L enter ไปเลยนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ 0 คอมมานะครับ อยู่แถวมอม้านะครับ 0 อีกครั้ง แล้วก็คอมมาแล้วก็ 0 โดยที่ 0 แต่ละตัวจะแทนตำแหน่งแกน x เท่ากับ 0 แกน y เท่ากับ 0 แกน z เท่ากับ 0 enter เข้าไป จากนั้นเขาจะชี้ point ไปที่เราคลิกแล้ววางลงไป ทีนี้กรอบแบบเขามี mark เอาไว้ตรง3ไอ้มุมเนี้ยก็คือจะต้องวางให้ตรงกับเส้นนี้ วิธีการเราก็ครอบอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง move ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก move แล้วเข้าไปที่ end point นะครับ คลิก จากนั้นเข้าไปที่ end point ของเส้นที่วางไว้ คลิก แล้วก็คลิกเส้นนี้นะครับ คลิกขวาเลือก erase นะครับ ลบเส้นนี้ไป ถามว่าใช้ได้เลยไหม ก็เกือบใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวจัดให้ plot printer มันอยู่เต็มหน้านะครับ ให้มันมีตรงนี้เป็นพื้นที่ในการปริ้นไอ้เส้นปะเนี่ยนะฮะ คือพื้นที่ในการปริ้นของกระดาษมันจะเห็นแค่นี้ แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งว่ากระดาษขนาดเท่าไหร่ด้วย วิธีการตั้งหน้ากระดาษนะครับ เราก็มาที่ตรง layout A3 ตรงนี้ คลิกขวานะครับ จากนั้นนะครับเลือก Page Setup Manager ทีนี้มันก็จะมี layout A3 ตรงนี้ แล้วเราคลิกที่ Modify ที่หน้าต่าง Modify ตรงนี้เลือก Plotter ก่อนนะครับ บ้านหลายท่านมี Plotter ก็ใช้ตัวนี้ครับ Drawing to PDF ให้มันปริ้นออกไปเป็น PDF นั่นเองนะครับ โดยที่ Paper Size นะครับ ดูที่ A3 นะครับ กระดาษที่แนะนำจะเป็น Full Bleed A3 นะครับ คลิกนะครับ โดยที่ตั้งเป็น Portrait Portrait คือแนวตั้งนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับกำหนดเป็น Layout นะครับ แล้วก็ plot นะครับ x กับ y เนี่ยคือตำแหน่งที่ 00 ที่เราวางเมื่อกี้นะครับ โดยที่อัตราส่วนตรงนี้เท่ากับ 1 ต่อ 1 เพราะในอนาคตเนี่ยเราจะต้องทำแบบที่มีการบอกมาตราส่วนอย่างเช่น 1 ต่อ 50 อัตราส่วนต่อ 50 ต่อหน้ากระดาษ A4 A3 เป็นต้นอะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้เป็น plot style ซึ่งปกติคุณจะไม่ได้ตั้งกันแนะนำว่าตั้งเป็น monochrome นะครับ แต่ว่าสีดำมันจะเป็นโทนเส้นน้ำหนักเส้นเดียว จริง ๆ แล้วมันต้องมีการเข้าไปสร้างน้ำหนักเส้นนะครับ ในแต่ละสีที่ใช้งานปกติใช้แค่ 8 สี ว่าสีแต่ละสีเนี่ยจะให้มีความหนาน้ำหนักเส้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ใน line weight ที่นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาให้ผมสอนนะครับ เดี๋ยวทำวิดีโอถัดไปให้อ่ะตัวนี้ปิดไปก่อนเลือก monochrome นะครับ จากนั้นกด preview ดู หน้ากระดาษเต็มกรอบแบบพอดี จากนั้นนะครับก็ escape นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค แล้วกดปุ่ม close นะครับ ตอนนี้คุณได้หน้ากระดาษนะครับ ขนาด A3 พร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือบันทึกมัน โดยการที่มาที่ตัว A ตัวใหญ่นะครับ หรือจะกด Ctrl Shift S ก็ได้นะครับ เลือกเป็น Save As นะครับ ตัวนี้ Save As นะครับ เลือกเป็น Drawing Template จากนั้นมาเซฟไว้ที่นี่นะครับ ตรงนี้ผมเลือก A3 Portrait นะครับ .1 แล้วกดเซฟไป จากนั้นก็ไม่ได้ลงคำอธิบายอะไรนะครับ ตรงนี้บอกเป็น Metric Unit กดโอเค ทีนี้เราก็ปิด อ่ะ เซฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจ ถ้าเซฟอีกครั้งหนึ่งเขาจะเป็น drawing ครับ โอเค งั้น escape ไปเลยนะครับ กด ESC จากนั้นปิดไป ทีนี้เราจะมาเปิดไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการที่กด new file อีกครั้ง ทีนี้ที่ file of type เนี่ยก็จะเป็น drawing template แบบนี้ แล้วคุณก็มาเลือกที่โฟลเดอร์หรือใครที่อยู่ข้างนอก หลายท่านไม่มีโฟลเดอร์ก็อยู่ข้างนอกเนาะ A3 ตรงเมื่อกี้ อย่างผมเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ผมก็คลิก A3 portrait .1 กด open ก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้ก็ผมจะเอาแบบแปลนบ้านที่ทำไว้ในตัวนี้สมมุติ copy ไหม จากนั้นก็ Ctrl C นะครับ หรือว่าเอางี้แล้วกัน คลิกขวานะครับ เดี๋ยวงงกัน clipboard แล้วก็เลือก Copy จากนั้นผมกลับไปที่ Drawing ที่ผมเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Model Space เอาไฟล์นั้นไปวาง คลิกซ้ายเลยนะครับ ไปดูตรงไหนเอาอยู่แถวนี้แหละ grid line ปิดไปนะครับ ทีนี้คลิกที่หน้ากระดาษ A3 ต่อไปการทำมาตราส่วน กระดาษนี้ A3 1มิลลิเมตรนะครับ แบบเมื่อกี้วางไว้ในตัว Model Space นะ ส่วนตัวนี้อยู่ที่หน้าต่าง Paper Space นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเจาะวิวเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าคำสั่ง viewport นะครับผมลบทิ้งให้ดูแล้วกัน ผมลบทิ้งไปนะ จะมีหายไปละ ทีนี้ให้พิมพ์MV นะครับ MV นะครับ MView นั่นเองนะครับ Enter นะครับ จากนั้นคลิกนะครับ แล้วกวาดมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ เขาก็จะมีกรอบแบบขึ้นมาที่นี่มีแบบแสดงขึ้นที่นี่นะครับ จากนั้นจัดสเกลครับดับเบิลคลิกเข้าไป สังเกตตรงนี้เป็นโมเดลแล้ว ถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น paper จะอยู่ที่หน้ากรอบกระดาษ layout นะครับ ก็แปลว่าเราต้องคลิกเป็นโมเดลแบบนี้ จากนั้นคำสั่งสเกลตรงนี้ก็ทำงานครับ คลิกครับ สมมุติผมต้องการให้แบบแผ่นนี้เนี่ยเท่ากับสเกล1ต่อ 50 คลิก ตรงนี้จะเป็นขนาดแบบ1ต่อ 50 นะครับ ต่อหน้ากระดาษ A3 ปริ้นออกมาไม้บรรทัดวัดตรงเป๊ะนะครับ จากนั้นผมก็คลิกไปที่หน้า paper ที่นี่นะครับ แล้วจากนั้นสิ่งที่ทำก็คือคุณก็ให้ dimension ตามปกตินะครับ ตรงนี้ผมจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ กดคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่ show menu bar นะครับ คลิก ตัวนี้จะมีคำสั่งอย่างเช่นตัวที่เป็นทำเจาะ layout เมื่อกี้นะครับ จะอยู่ที่ viewport นะครับ ที่นี่จะอยู่ที่1 viewport ที่นี่ หรือจะเป็น polygon object ลองไปเล่นกันดูนะครับแล้วก็ทีนี้เรื่องของ dimension เนี่ย ก็จะมีตัวนี้ที่ dimension ที่นี่ ซึ่งผมหยิบเอาเมนูตรงนี้มาละ จากนั้นก็ลองให้ขนาดดูนะครับ โดยการกดที่ dimension นะครับที่นี่ โดยที่นี้เป็น linear นะครับ กดเข้ามา คลิกนะครับอย่างเช่นผมคลิกต้นเสาต้นนี้กับต้นเสาต้นนี้คลิกนะครับ ออกมา ก็จะบอกระยะแบบนี้นะครับ 8,000 ก็ตรงนี้จะเป็น default dimension นะครับ ถ้าเกิดอยากให้สอนเรื่องการตั้งค่า dimension คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะตอบเป็นวิดีโอไปให้นะครับ เดี๋ยวทำวิดีโอตอนถัดไปให้นะครับในการตั้งค่า dimension ต่างๆ